มาแล้วทุกคนนะมาแล้ว
มาแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนั้นใช่ไหมอะ
ใช่ครับ
พี่พี่ ชัดเลยนะตามที่น้องต้นไม้บอกเป็นหัว ใช่หัวมนุษย์หรือเปล่าหรือเป็นอันนี้หรือเปล่ามนุษย์ไอ้ต้นไม้เป็นหน้ากากบางอย่างรูปปั้นหรือเปล่า มีเหมือนผมคนด้วยทุกคนนะเจอไหม
ต้นไม้ที่เจรจาให้นะครับ
ได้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 
ได้นะครับ
ต้นไม้ระวังระวังระวัง พี่ไปได้ไหมคอยพี่ไปได้ไหม ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรครับ ก็จะขึ้นมาคุยนะครับ
ไม่มีอะไรอย่างนี้อ๋อมีดมีแค่มีด อ๋อได้ครับได้ สวยครับ ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ต้นไม้เหยียบมานี้หน่อย
ครับ
กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาที่น่ารักกันทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พี่แฝดพาไปเรื่อยครับ
วันนี้ผมกับน้องต้นไม้ขึ้นมาที่ น้ำตกที่เป็นหน้าผาพี่นะ
ใช่ครับ
น้องต้นไม้บอกผมว่าเราไปหาคนป่ากันไหม
ครับ
ผมก็ตกใจพี่คนป่าไหน บาลูลาซูหรอ
ไม่ใช่
ต้นไม้บอกว่าไม่ใช่ ต้นไม้บอกว่าต้นไม้รู้จักกับคนป่าเผ่าหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าน้องบอกว่าพี่แฝดไม่รู้จักแน่ๆไม่เคยเจอแน่
ใช่
น้องมาเจอที่หน้าผาน้ำตกนี้พี่นะ
เป็น
ระหว่างที่ไปอยู่เมืองบาดาลใช่ไหม
ใช่เพราะ
ได้มีโอกาสขึ้นมาที่นี่
ได้มีโอกาสเข้ามาที่นี่
แล้วก็มาพูดคุยกับพวกเขาแล้วก็ขอร่วมมือในการดูแลผืนน้ำสายน้ำพวกนี้พี่จะไหม
ใช่ครับ เขาเป็นคนดูแล
วันนี้ผมกับต้นไม้ จะไปหาเผ่าคนป่าที่ต้นไม้เคยเจอแต่ผมไม่เคยเจอครั้งแรกของผมนะ เราจะไปเยี่ยมพวกเขาแล้วก็
ใช่ครับ
ผมมีบางอย่างจะขอพวกเขาพี่ สำหรับผมนะตอนนี้คืออดีตผู้นำเมืองลับแลยังแอบแอบหลบๆอยู่ผมจะขอให้พวกเขา
อืม
ให้ อดีตผู้นำเมืองลับแลท่านนี้มาอยู่นี่ได้ไหมนะพี่ๆนะอาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะช่วยดูแลใช่ปะต้นไม้
ใช่ครับ
เพราะพวกเขารู้จักต้นไม้พี่ๆโอเคขอบคุณมากต้นไม้จะขอให้เราพี่ๆนะก็ขอบคุณต้นไม้จริงๆวันนี้
เดี๋ยวต้นไม้ขอให้นะครับ ครับ
พี่ๆครับผมกับต้นไม้เนี่ยขอกำลังใจจากพี่ เอฟ ซี คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้พวกเราด้วย ให้พวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ ก็ดูคลิปก็อย่ากดข้ามโฆษณาพี่ๆนะให้เราได้มีแรงในการเดินป่าทุกคนนะเพราะเป็นการ support เราอย่างมากในการไม่กดข้ามโฆษณาทุกคนนะ
ครับ
พอไหมต้นไม้
พร้อมแล้วครับ
เราทานข้าวเรียบร้อยนะ
ใช่ครับ
วันนี้จะพาพี่ดูน้ำตกสวยๆสวยงามด้วยแล้วก็
ครับ
คงได้ดูกันแล้วพี่ๆนะคงได้เจอคงได้คงได้ได้เห็นหลายๆช่องมากันแล้วแต่วันนี้เราก็จะมาอีกครั้งเพื่อจะมาหาคนป่าเผ่านี้พี่นะเห็นว่าหัวหน้าเผ่านะ ถือไม้อันนึงใช่ปะ
ใช่
ไม้ที่มีแบบ
คือไม้ที่มีหัว
หน้ากากคนเหรอหรือหัวคน
น่าจะเป็นหัวห
รูปปั้นเหรอั
ว
เหรอ
ใช่ครับ
พี่พี่ครับผมก็อยากเห็นมากว่ามันเป็นยังไงต้นไม้บอกว่ามีความน่ากลัวแต่ว่าพวกเขาจิตใจดี ช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันทุกคนนะแต่อย่ามาลุกล้ำอย่ามาทำอะไรไม่ดีพวกเขาไม่ยอมพวกเขาไล่กลับหมดแล้วก็อาจจะมีการลงไม้ลงมือ
ใช่ครับ
เพราะว่าอาจจะลุกล้ำเกินไปทุกคนนะถ้าถ้าถ้าเรามาดีเขาก็ดีเรามาไม่ดีเขาก็ไม่ดีกลับทุกคนนะ ไปเดินทางยัง
พร้อมแล้วครับ
ทุกคนครับต้นไม้หล่อขึ้นนะพี่นะแต่ว่าหน้าดำนิดนึงเพราะว่าเตะบอลแข่งบอลมาช่วงที่มีมีอะไรวะแข่งบอลกับเพื่อนๆใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มีโอกาสได้เตะบอลแล้วก็น้องก็ช่วยโชว์ความเท่ก็คือบากคิ้วใช่ไหม น้องอยากจะทำเหมือนเพื่อนเห็นเพื่อนทำ เห็นเพื่อนๆทำน้องก็อยากทำผมเลยบอกว่ายังไม่ถึงวัยนะ เรา ลิงเหรอ เหมือนลิงทุกคนนะ
ลิงครับลิง
ผมบอกว่าก็สั่งสอนน้องไปนะยังไม่ถึงวัยเรายังไม่โตขนาดนั้นเราก็อยู่ในกฎระเบียบก่อนเป็นนักเรียนนะนักเรียนอยู่นะพี่นะอย่าทำแบบนั้นมันไม่ดีก็เอ็ดน้องไปก็ให้น้องได้ได้รู้ได้คิดเองนะครั้งเดียวพอนะพี่ผมบอกอย่างนี้นะครั้งเดียวพอนะ
ครับ
เขียนให้จบจะทำอะไรก็ทำนะ
ครับ
โอเคทุกคนเดินทางไปหาเผ่าคนป่าที่ผมไม่เคยเจอนะแต่ต้นไม้รู้จักไปเดินทางกัน go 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 โอเคครับพี่ๆผมก็เดินทางมาจะถึงแล้วพี่ๆนะ
ไปครับ
เราใช้เวลาในการเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆ แต่ก็เดินไปดูธรรมชาติไปก็สวยงามทุกคนนะมันก็หายเหนื่อย ต้นไม้ไหวไหมเดินได้ไหม มา มาต้นไม้ น้องก็ค่อยๆเดินแบบระมัดระวังนะ น้ำเริ่มเบาแล้วทุกคนนะก็สามารถเดินง่ายหน่อยตอนน้ำเยอะๆเนี่ยเดินยากมากนะต้นไม้นะ โอ้ทุกคนเจอไหม เจอน้ำตกไหม สวยงามมากทุกคน ไป ไปกันต่อต้นไม้ ทางนู้นทางนู้น อึ๊บ เฮ้ยไปไงวะ อัจฉริยะ พยายามให้เปียกน้อยที่สุดนะพี่พี่เอาต้นไม้
ครับ นี่เราก็เดินไปอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลยครับ
โอเคครับพี่พี่ ตอนนี้ผมกับต้นไม้เนี่ยถึงจุดที่เป็นหน้าผา แล้วก็เป็นจุดที่ พวกเราเนี่ย จะมาหาเผ่าคนป่าเผ่าต้นไม้ ก็คือสายน้ำผืนนี้ พี่พี่ เอฟ ซี หลายคนคงได้เจอกันแล้วนะว่า เรามาเจออะไรกันบ้าง น้องต้นไม้เนาะ โอเค อ่ะพวกเขาอยู่ไหม
อยู่ข้างบนนู่น
อยู่ข้างบนเหรอ ต้นไม้บอกว่าพวกเขาอยู่ข้างบนพี่นะ
เดี๋ยวเขาก็ลงมาครับ
ใช่เหรอ
ใช่ถ้าเขา ได้ยินเสียง
งั้นเรารอตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอเคทุกคน ผมกับต้นไม้ต้องรอนี่นะยังไม่อยากบุกรุกขึ้นไปเดี๋ยวให้ต้นไม้ตอนตะโกนเรียกไปนะ
เรา เราไม่ต้องตะโกนเรียกก็ได้ครับถ้าเข้ามาอยู่ในเขตของเขาเขาก็ลงใช่
เขาเขารู้ใช่ไหม คือมีคนคอยดูตลอดใช่ป่ะ
ใช่ครับ
งั้นก็โอเคงั้นก็เราจะ นั่งรอตรงนี้แหละต้นไม้บอกว่าเดี๋ยวเขาก็ออกมาหาเราเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าเรามาเนี่ยเขาแค่ยังไม่ปรากฏตัวทุกคน
อืม
โอเคตามนั้นทุกคน โอเคพี่พี่เดี๋ยวผมจะถามน้องต้นไม้ว่า น้องต้นไม้
ครับ
เจอพวกเขา ได้ยังไงแล้วเจอครั้งแรกเนี่ยเขาตกใจอ๋อต้นไม้มากับผู้นำ
ครับ
เมืองบาดาลใช่ไหม
คุณต้นน้อยเป็นเป็นที่ปรึกษาครับ
น้องมากับผู้นำเมืองบาดาลนะแล้วก็
ครับ
พามาทำความรู้จักกับพวกเขาแล้วก็จับมือกัน เพิ่มความสัมพันธ์ในการดูแลผืนป่าผืนน้ำอ่าพวกน้ำต่างๆเนี่ยให้ช่วยกันทุกคนนะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วยังไงต่อต้นไม้พวกเขา แบบเจอต้นไม้แต่เขาตกใจไหมว่าเอ้ย เจ้าหนูนี้มาได้ไงเนี่ย
เขาเขาเขาก็ไม่รู้จักผม
อืม
เขาก็
แต่มั่นใจว่าเขาจำได้นะ
ใช่ เขาก็น่าไม่น่าไม่น่ารู้จักพี่แฝดนะครับ
ไม่รู้จักแน่นอน
ใช่
พี่ไม่เจอเผ่านี้ด้วยไม่เคยเจอเผ่านี้ด้วยเผ่าคนป่าพวกนี้นะ พวกเขาอาศัยอยู่ที่นี่พี่
ใช่ครับ
มา เรียกว่าอะไรก่อนหน้านี้เคยมีคนป่าโดดเดี่ยวที่นี่นะน้องคนป่าโดดเดี่ยวที่นี่อย่างน้องเสียชีวิตไปแล้วพี่นะ ก็คิดถึงน้องเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าอันนี้ใช่ อันนี้แบบเผ่าเดียวกันไหม
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องเจอก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน ใช่
สรุปเราต้องนั่งรออย่างนี้นะพี่ๆนะนะ
ใช่ครับ
นั่งรอจนกว่าพวกคนป่าจะออกมาทุกคน
ใช่ครับ
อยู่ข้างบนนี่แหละข้างหลังเรานี่แหละ
ครับ
อยู่ข้างหลังเราทุกคนนะ
ให้ดูบรรยากาศ นี่นะครับ นี่นะครับ
สวยมากทุกคน
นี่นะครับ
นี่น้ำเบานะ
นะครับ
แต่ถ้าน้ำแรงกว่านี้นะโอ้โหแบบน่าอาบมากพี่พี่ โอเคทุกคน ผมต้นไม้ต้องลองนี่แหละจนกว่าจะมานะเราไม่อยากเสียเที่ยวนะไหนๆก็มาต้นไม้นะ
ใช่ครับ
รอจนกว่าเขาจะมาแล้วกันนะทุกคน ผมอยากจะเจออยากจะพูดคุยกับพวกเขามากๆ เราจุดไฟได้ไหมอะ
อากาศร้อน
เนาะ ครับผมนั่งคุยกับต้นไม้นะ ผมมีแผนจะให้น้องต้นไม้อะ ทำคลิปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในป่าแล้วก็ทำอาหารเดินป่า แล้วก็ทำที่พักในป่าเนี่ย
ใช่ครับ
ให้น้องต้นไม้เนี่ยลุยคนเดียวลุยเดี่ยวคนเดียว ซ้อมไปก่อนนะแล้วก็ผมจะมีแผนให้น้องเก็บตังค์ซื้อกล้องหรือว่าซื้อมือถือเอาไว้ถ่ายคลิป
ครับ
เปิดช่อง ต้นไม้ ฟรีแลนซ์ป่ะ
อะไรนะครับ
ชื่อต้นไม้ฟรีแลนซ์
ไม่เอา
หรือว่าเอาเป็นอะไร
ต้นไม้ อะไรดี
ต้นไม้ Channel ต้นไม้อ่าเดินป่าเดินเขาเดินป่าเดินดง
ต้นไม้
ต้นไม้ป่าดิบชื้น
ได้ได้ครับ
ฮะ
ได้
ได้เหรอ
ได้
ทุกคนครับ น้องชอบ ชื่อ YouTube นะ ชื่อคลิปว่าต้นไม้ป่าดิบชื้นเฮ้ยได้เหรอ
ได้ครับ
หรือว่า ดีไหมทุกคนนะทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกชื่อชื่อคลิปน้องต้นไม้นะ ช่วยกันคอมเมนต์บอกชื่อคลิปให้น้องหน่อยนะพี่ๆก็ ผมคิดว่าอนาคตอะน้องก็เดินป่าบ่อยๆอย่างเงี้ยน้องก็จะเก่งไปในตัวทุกคนนะ ช่วยกันชิปอ่าช่วยกันคิดชื่อน้องให้ชื่อคลิปน้องหน่อยนะ เมื่อกี้ผมบอกไปคือ ต้นไม้ป่าดิบชื้น
ใช่
จะดีไหมพี่ หรือว่าต้นเอาเป็นต้นไม้ลุยป่าดิบ ต้นไม้ลุยป่าดิบชื้น
ลองให้พี่พี่ เอฟ ซี ลองคอมเมนต์มา แล้วต้นไม้จะเลือกดูครับ
อ่าก็ลองดูนะว่าพี่ เอฟ ซี จะเม้นชื่อช่องอะไรกันบ้าง หรือว่าเอาเป็น ต้นไม้คนเก่งไหม
<laughs>
ต้นไม้เดินป่า
ต้นไม้เดินป่า
ต้นไม้เดินเดินดงนะ
ได้อยู่นะครับ
ต้นไม้เดินดงนะทุกคนนะ โอเค ต้นครับ ต้นไม้เขาจะมากันอยู่ปะเนี่ย
ครับ เขา มาแน่ครับ แต่เราต้องรอรอหน่อย
บอกว่าให้รอก่อนนะยังไงเขาก็มา น้องไม่อยากให้ใจร้อนนะพี่นะเพราะว่าการที่ใจร้อนเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเสียใช่ป่ะ
ใช่ครับ ครับมันอยู่ยากครับ
อืม โอเคทุกคนรอก็รอ ไหนก็มาแล้วรอจังหวะจะมา
ใช่ครับ
นะ
คนป่า
อย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์บอกชื่อช่องน้องต้นไม้ด้วยนะ
นะครับ
ก็ผมก็คิดไว้ว่าเป็นต้นไม้เดินป่าเดินดง ต้นไม้ เดินป่าดงดิบนะ
ต้นไม้เดิน
ป่าดิบชื้น
ต้นไม้เดินเซ
ไม่เอา
<laughs>
อ๋อมันตลกอ่ะเดินเซอ่ะ
แต่
อืมเอาว่าจะรอคอมเมนต์จากพี่ เอฟ ซี แล้วกันนะ เพื่อมีชื่อถูกใจ
ครับ
พี่ เอฟ ซี คนไหนคอมเมนต์ถูกใจผมก็จะทำคลิปขอบคุณนะโอเคป่ะ
ครับ
โอเคเจอคอมเมนต์เนี่ย
ต้น ต้นไม้แซลมอน
ขนม ไม้แซลมอน
อืม
ไม่ได้นะไม่เกี่ยวกับปลา โอเครอพวกเขากันนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับต้นไม้จะนั่งรอ ถ้าเขามาเมื่อไหร่ผมจะรีบเปิดกล้องให้ดูทุกคนนะไป
ต้นไม้
ต้นไม้เขามาจ้ะ
เขาไม่มาเขาแค่ส่งเสียงนะเขาจะส่งสัญญาณให้เรา
พี่พี่มีเสียงมาทุกคนนะ
เขาจะส่งเสียงให้รู้ว่าเขากำลังจะออกมานะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เสียงมาจากข้างบนพี่พี่นะ
ครับ
ต้นไม้พี่ว่าเราได้เจอเขาแล้ว
เขากำลังออกมาแล้ว
จะส่งสัญญาณมาก่อนใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่พี่ให้ต้นไม้เจรจานะ
ครับ
โอเคทุกคนเรารอกัน มาแล้วทุกคนนะมาแล้ว
มาแล้วครับ
เฮ้ย อันนั้นใช่ไหมอะ
ใช่ครับ
พี่พี่ ชัดเลยนะตามที่น้องต้นไม้บอกเป็นหัว ใช่หัวมนุษย์หรือเปล่าหรือเป็นอันนี้หรือเปล่ามนุษย์ไอ้ต้นไม้เป็นหน้ากากบางอย่างรูปปั้นหรือเปล่า มีเหมือนผมคนด้วยทุกคนแล้วเจอไหม
ต้นไม้ที่จะเจรจาให้นะครับ
ได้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 
ได้นะครับ
ทุกคนครับต้นไม้ขอขึ้นไปเจรจาก่อนให้ผมอยู่นี่ก่อนนะอย่าเพิ่งขึ้นไปหมดเพราะว่าเขายังไม่ไว้ใจ ภาษาอะไรก็ไม่รู้ต้นไม้พี่ฟังไม่ออกเลยอะ น่ากลัวมากพี่เขาถือหน้ากากไว้น่ากลัวมาก ต้นไม้ระวังระวังต้นไม้ผมให้ต้นไม้ถืออาวุธเขาไม้ถืออาวุธเข้าไปนะพี่นะ ต้นไม้ระวังระวังระวัง พี่ไปได้ไหมคอยพี่ไปได้ไหม เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะ มึงทำอะไร ต้นไม้ทำอะไรระวังระวัง น่ากลัวมากพี่หน้ากากพวกมันเนี่ย ได้ใช่ไหม เฮ้ยทุกคนผมขึ้นไปแล้วพี่ให้เขาขึ้นไปแล้ว ไม่มีอะไรไม่มีอะไรผมไม่มีอะไรผมไม่มีอะไร มือเปล่ามือเปล่าฮะ อ๋อจะเอากล้องไปด้วยใช่ป่ะได้ได้ได้ผมไม่ถือผมไม่ถือ โอเคโอเค อ่ะ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีไม่มีอะไรครับ
นี่ครับเขาจะขึ้นมาคุยนะครับ
ไม่มีอะไรอันนี้อ๋อมีดมีแค่มีด อ๋อได้ครับได้ โอเคครับ ครับครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับ อ๋อต้นไม้อยากรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นานหรือยัง ว้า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  อ๋อก็คือ ก็คืออยู่แบบมานานแล้วแต่แค่ว่า อยู่รอบๆเลยใช่ไหมต้นไม้
เข้าดูบริเวณนี้
โอ้โหเขาดูบริเวณกว้าง เออเออเออตากล้องผมมีตากล้องใหม่นะขอบคุณมากครับ ให้ผมคืนขอบคุณมากขอบคุณมาก ต้นไม้
ครับ
ก็คือพวกเขาเนี่ย อ๋อให้ผมขึ้นไปข้างบน
เขาเรียกขึ้นมานะ
ได้ได้ได้
ไปครับไปครับ
เขาถือผม ต้นไม้ถามพี่ได้ไหมว่าที่เขาถือเป็นอะไรของจริงไหมหรือว่าเป็นแค่หน้ากากแบบพวกรูปปั้นหรือเปล่า
นี่ครับ
เป็นแม่ของบรรพบุรุษเหรอ
เป็นคนในภาคของเขา
ที่เป็นผู้นำเก่าแล้วพวกเขาต้องเอาหัวมาบูชาเหรอ
ครับ เป็นคนไม่ดีคนที่ทรยศเขาก็ทำการจัดการ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
น่ากลัวมากพี่พี่
นี่ครับหน้าเขาก็เหมือนกัน ตกใจครับ
ต้นไม้ใจเย็น เราจะขึ้นไปข้างบนกันใช่ไหมต้นไม้
รอดูเขาเขาเรียกขึ้นมาข้างบนครับ
ท่านครับแล้วผมจะขึ้นไปข้างบนกันใช่ไหมครับหรือว่าไง หรือว่าคุยตรงนี้ก็ได้ครับ ขอพูดไม่รู้เรื่องต้นไม้บอกดิ
อืม ค่ะ ข้างบนขึ้นมาข้างบน ไม่ได้ไม่ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวผมจะขอคุยเรื่องบางเรื่องเดี๋ยวพี่จะให้ต้นไม้เป็นคนสื่อนะสื่อสารกับเขานะ ท่านครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
นั่งลง
ครับครับได้ครับ อ่าต้นไม้บอกเขาว่า
ครับ
พี่อ่ะ อยากจะพาอดีตผู้นำเมืองเรียนมาอยู่เขาได้ไหมให้เขาแบบช่วยดูแล ได้ไหมฝากไว้กับคนหนึ่งอ่ะ
นี่จะพา เนี่ยหนึ่งคนมาที่นี่ อืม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  อืม อืม มา
ได้ไหมครับก็คือจะพาให้มาดูแลครับ
อืมอืม เนี่ย เนี่ย อ่ะอืมอืมมาอืม
ให้ดูแลให้หน่อยเพราะว่าเดือดร้อนเพราะว่าตอนนี้เขาไม่มีที่อยู่ ได้ไหมครับ
ว่าอืม อืม อืมอืม อืม
ได้ไหมได้ไหมครับ ได้ไหมต้นไม้
ได้ ได้ได้
ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ไหลไหลขอบคุณครับขอบคืนมีดผมนะ ผมจะ ให้บอกว่าพี่อาจจะให้อดีตผู้นำเมืองเลยนะมาในเร็วๆนี้ไม่เกินสองวันนี้ผมพี่จะให้มาอยู่พวกเขาตอนนี้คือไม่ปลอดภัยไง
อืม
เข้าใจปะเราจะให้พวกเขามาอยู่ที่นี่เพื่อความปลอดภัยฝากเขาดูแลให้ด้วย
อืม
เราจะเอาของมากินมาให้ของใช้ต่างๆมาให้พวกเขานะบอกเขา
ครับ ครับ ผมบอกแล้ว อืมอืม น่ะ
พวกเขาก็จะมีกลิ่นแปลกๆพี่นะกลิ่นสาบๆตุๆออกมาจากตัวเพราะว่าพวกเขาจะไม่ค่อยเหมือนพวกเราที่จะจะสะอาดขนาดนั้นพี่นะ
ยินดี แบบเขาบอก ยังไงนะ เขาบอกว่า เอาของใช้มาให้ได้เลยครับแล้วก็พามา พาองครักษ์คน
เออเรื่องของกินไม่ต้องห่วงเรามีของกินมาให้ด้วย
ครับ ได้
บอกเขา
บอกไปแล้วครับ
ของกินของกินมีให้แน่นอนไม่อั้นไม่ต้องกลัว
บอกแล้วครับ
เอาบอกกันเหรอโอเคโอเค
อ่ะ
เรามีของกินให้เยอะๆเลยแล้วก็พวกผลไม้ต่างๆนะเราจะเอามาให้แล้วก็เอามา อดีตพนักงานแลมาอยู่กับเขาดูแลให้ด้วยนะฝากดูแลให้ด้วย น่ากลัวมากพี่แต่คนร่างใหญ่มากแล้วก็หน้ากากหน้ากากหรือหัวคนนะพี่นะ
ครับ เขา ตกลงแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับครับครับเป็นการทักทายที่รุนแรงมากพี่พี่โอ้โอ้ทุบไหล่ผมหนักมากก็ขอบคุณจริงๆที่เมตตาเราแล้วก็ให้เราเอาผู้นำเมืองแรมไปที่นี่นะ พี่พี่น่ากลัวมากพี่ ต้นไม้พี่อยากรู้ว่ามันช่วยอะไรบ้างไงตัวเนี้ย เราไปที่นึ้นเยื่อนึ้นเยื่อจิตใจนึ้นนึยึดเหนี่ยวจิตใจ
อ๋อ เหมือน
ขอรบบูชาหรือว่าล้างแค้นได้
เคารพบูชาแบบบูชาแบบสร้างสร้างการอะ แบบ
อ๋อต้องต้องเคารพเจ้าหัวนี้เหรอ ต้องเคารพดูดิ ฝรั่งให้หมอบต้องหมอบ
เพื่อเพื่อใช้ไม้สักไม้เนี่ยสร้างการคนอื่นนะครับ
อ๋อก็คือมันเป็นแบบไม้หมอผีเลยนะว่างั้น
ใช่ครับ
ก็คือสั่งการได้หมดเลยนะ
ใช่ อ๋อเขาให้เรากลับ
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับไปต้นไม้ ผมขอตัวลากลับก่อนทุกคนนะ
นะครับ